วันนี้เรามาบริจาคเลือดกันที่ศิริราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ วันนี้นะครับเรามาบริจาคเป็นครั้งที่ 4 นะครับ นี่ครับ 11 เดือน 8 67 นะครับ ตอนนี้เรากำลังให้เลือดอยู่นะครับ บริจาคเสร็จแล้วนะครับนี่ นี่ครับของที่ระลึกกลับบ้านนะครับ จากศิริราชนะครับ ลูกบอลหนึ่งงาน ร่มหนึ่งงาน วันนี้นะครับที่บริจาคเลือดนะครับ ของชำร่วยอีกหนึ่งถุงนะครับ ศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราชนะครับ อยู่ในนี้ครับ นี่เลยครับ ฤทธิ์บัวแก้วสกลนครภูพานมาอีกแล้วครับท่านมาด้วยกันครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ